ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งถนนเส้นด้านทิศตะวันออกนะครับ คือคุ้มบ้านน้อยนะครับ เพิ่นกำลังดำเนินการเทคอนกรีตอีกซีกหนึ่งนะครับ อ้าว ผู้ใดเบิ่งแล้วก็กดติดตามมาได้เลยครับเด้อ ช่องศรัทธาพาไปนะครับ ช่องยูทูบนะครับ เพิ่นเทไปเมื่อวานนี่นะครับ ฮอดบ้านของคุณแม่กิ๊กนะครับ ถือว่าจากบ้านแม่เปิ้นเข้าไปมาบ้านแม่กิ๊ก มื้อนี้ก็เทต่อไป ก็ตอนนี้ก็ฮอดบ้านของคุณพรแล้วนะครับ ของคุณประภาพร บุญมานะครับ ถือว่ามื้อนี้เทได้หลายพอสมควรนะครับ การที่ไปดู การที่จะไปดูแลอยู่ตลอดนี่ก็ส่วนหนึ่งก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ว่าคุณภาพสิเป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาก็เคยเห็นนะครับว่าเวลาเทคอนกรีตไปแล้วนะครับ มันก็สิมีปัญหาตรงที่ว่าใช้ได้ปีหนึ่งมันก็พังนะครับ แตกร้าวไป ประชาชนก็อาจจะเข้าใจไปในลักษณะที่ว่า อบต. กินหลายบ่ ซึ่งปัจจุบันนี่โครงการต่างๆ นี่เป็นการประมูลทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการประมูลของบริษัทที่เพิ่นได้รับการประมูลมา ฉะนั้นถ้าบ่ได้ดูแลนะครับ ในลักษณะด้านคุณภาพ หรือบ่ได้พูดได้คุยกับช่างผู้เพิ่นดำเนินการนะครับ มันก็สิมีปัญหาเกี่ยวกับด้านคุณภาพนะครับ จึงได้มาดูแล อีกหนึ่งช่างผู้มา เพิ่นมาเฮ็ดงานเนี่ยนะครับ เพิ่นก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเต็มที่นะครับ เพิ่นก็รับประกันด้านคุณภาพนะครับ บ่ว่าแต่ด้านความหนา บ่ว่าแต่ด้านการผสมนะครับ อันพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านที่ได้ใช้ถนนเส้นนี้ก็คาดว่าคือสิใช้ประโยชน์ได้ยาวนานนะครับ พ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านก็ดูแลซอยกันนะครับ บ่ว่าแต่ท่านประธานสมัยก็ดี ท่านนิกรก็ดีนะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านที่ได้ใช้ถนนเส้นนี้นะครับ โดยเฉพาะบ้านตาเฮา ผู้ที่เฮ็ดก็ย้านอย่างเดียวก็คือย้านบ่มีคุณภาพนะครับ ใช้บ่ทันบ่คาวก็พัง ไอ้งบประมาณก็เท่ากัน แต่ว่าคุณภาพในการใช้ ในการเฮ็ดถนนเนี่ย มันบ่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าพอรับประกันได้ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอย่างมีคุณภาพ ทางด้านความหนาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทางด้านการผสมปูน ถือว่าทางด้านการปะหน้านี่ก็ถือว่าใช้ได้ ฉะนั้นพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านก็คือสิได้ใช้ประโยชน์ถนนเส้นนี้นะครับ ได้เต็มที่ในระยะเวลายาวนานนะครับ บางที่บางแห่งที่ท่านเข้าไปนะครับ ถ้าท่านเผอิญว่าได้ไปที่ตามที่ต่างๆเนี่ย ท่านสิเห็นว่าถนนคอนกรีตนี่ บางหม่องนี่มันสิกร่อนเร็วนะครับ ภายในปีเดียวมันก็ร่อนแล้ว ก็บ่แม่นว่าโทษว่าปูนนี่มันบ่มีคุณภาพนะครับ เพียงแต่ว่าอัตราการผสมนี่มันบ่ถูกตามแบบของมัน เมื่อบ่ถูกตามแบบ ความคงทนมันก็อยู่ได้บ่โดนนะครับ ฉะนั้นด้วยความเป็นห่วงว่าเงินทองเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านที่เสียไปนะครับ ก็อยากให้ได้รับผลประโยชน์เต็มที่เท่าที่สามารถเฮ็ดได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากช่างผู้เพิ่นดำเนินการนะครับ ทั้งช่าง อบต. ก็ดี ทั้งช่างผู้ดำเนินการก็ดีนะครับ ได้พูดได้คุยเพื่อให้งานต่างๆออกมาดีและมาตรฐาน พ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านก็สิได้ใช้ถนนอย่างมั่นคง และก็ใช้ระยะเวลายาวนานนะครับ เพราะว่าการซ่อมถนนแต่ละเทื่อ การเฮ็ดถนนแต่ละเทื่อนี่ใช้งบประมาณหลายนะครับ ถ้ามาซ่อมอีกก็ โอ้ รู้สึกว่ามันก็สิประโยชน์อย่างอื่น หม่องอื่นที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดก็หลายนะครับ มันก็จะเสียผลประโยชน์ไป ฉะนั้นก็ถือว่าพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ซอยเบิ่งซอยแยงกัน นี่เส้นสี่แยกหน้าวัดนะครับ มื้อนี้ก็ บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นนะครับ น่าสิถึง บ่ถึงก็เกือบแล้วมื้อนี้ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานเต็มที่ของเพิ่นนะครับ ทั้งช่าง ผมเองก็ในฐานะที่ได้ดูแล ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจกับทั้งช่างผู้เพิ่นให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ในการที่จะเฮ็ดให้ถนนหนทางดีขึ้นนะครับผม